ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สามเรื่องการหนีบาปการปฏิบัติตนเรื่องการหนีบาปนี้แต่ว่าจะรอพูดให้จบรอคำอธิบายให้จบบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะใช้เวลามากเกินไปจะจตคาในการปฏิบัติคือการรับฟัง ขอ,อนำมาคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้ามาพูดให้เข้าใจเสียก่อนองค์สมเด็จพระจินวรคือพระพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำบรรดาแต่พุทธบริษัทม่ว่าถ้าต้องการแยก้นจากอบายภูมทั้งสี่มีการเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายเกิดเป็นสัตว์รัน จะไม่ต้องเกิดในแดนนี้ทุกชาติไปจนกว่าจะเข้านิพพานสมเด็จพระิชิตมานให้ทรงตัดสัญญ์ทั้งสามประการคือหนึ่งสก,กายยติทิให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าการตายของเราคราวนี้ เราจะไม่ยอมรงอบายภูมิท้งสี่มีนรกเป็นต้นหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระทศกุลทรงแนะนำให้ยอมรับนับถืองหมดความสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าในความดีของะธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ยอมรับนักถือด้วยความจริงใจด้วยความเคารพอย่างยิ่งเมื่อนักถือพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้วตัดความสงสัยที่เรียกว่าวิจิกิจฉาได้แล้วข้อทีสามก็เป็นศีลปตะปรามาตคือปฏิบัติในสินให้ครรบทวนทุกประการด้วยความเต็มใจการปฏิบัติสินครรพทวนสำหรับพระวจ มีสินห้าใช้ได้แน่นอนถ้าจะทำตนให้ดีจริงๆก็มีกรรมบทสิบด้วยถ้ามีทั้งสินห้ามีทั้งกรรมบทสิบอย่างนี้จะมีความสุขอย่างยิ่งทั้งในชาติปัจจุบันและสัมบราญภกถ้าปฏิบัติตนได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีคือพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าท่านทั้งหลาย เมื่อตายแล้วจากชาตินี้ก็ดีหรืออีกกี่ชาติก็ดีจะไม่พบคําว่าบายภุมเลยการเกิดเป็นสนารก,ก็ดีเป็นปรีก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีไม่มีสับัติไม่ได้สัตว์รือชานก็ไม่เกิดในแดนนั้นจเจียวเวนไหวตายเกิดเฉพาะการเกิดเป็นคนเป็นทวดาหรือพรหมเท่านั้นขอยย้ำอีกนิดหนึ่ง เผื่อว่าท่านหลายจะไม่ฟังไม่ถนัดคือการที่จะพ้นอวัยภูมิท้องสี่ได้คือนหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายตั้งใจไว้ว่าก่อนจะตายเราปฏิจะปฏิบัติเพื่อเป็นการพ้นจากอบัยภูมิท้งสี่เพือยอมรักนักถีพระพุทธเจ้าก็รมและพระอริยสงฆ์ด้ความจริงใจและเต็มใจ พระครวาตมีสินห้าบริสุทธิ์ใช้ได้แต่ว่าให้ดีจริงๆก็มีกรรมบทส,สิด้วยจะดีมากจะเป็นคนที่มีความสุขที่มีความสเสน่ห์มากในสมัยที่มีชีวิตอยู่ตายไปแล้วองค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงยืนยันว่าอาบายภูมทั้งสี่ตามที่กล่าวมาแล้วไม่มีอีก ตอนต้นนี้ขอย้ำให้บรรดาท่านพุทธบริษัททราบเพื่อว่าจะไม่ต้องคอยพูดจบคอยพูดจบนี่เรื่องมันมากตอนนี้ไปก็มาพูดเรื่องการบุคคลที่ปฏิบัติทำตนไม่ครบแต่บังเอิญไปสวรรค์ได้ไปนรกได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปนรกก็ได้ไปนรกใครไม่ชอบหรือมั้ง เป็นเอว่าเอาไปสวรรค์ไปพรมาโลกได้ก็แล้วกันแต่การกลับมาเกิดนั้นไม่แน่นอนบางทีไปเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วแต่กลับลงมาหมดบุญวาสนาบารมีจากเทวดาหรือพรหมก็ไม่พักอที่เทะเทวดาหรือพรหมและไม่พักที่มนุษย์เพราะสายกร,รมที่เป็นอุศสนในการก่อน ที่ทํามาในสมัยที่เป็นมนุษย์เป็นบาปกุศลพาตนพุ่งหลาวลงอเวจีมารุไปบ้างลงนรกขุมอื่นบ้างเป็นเปรตบ้างแปลสุรกายบ้างเป็นสตรีฐานบ้างอย่างนี้ก็มีรวมความว่าถ้าทําตนไม่คบถ้วนตามที่กล่าวมาแล้วแต่เป็นความดีพอที่พาตนไปสวรรค์ได้แต่ก็ไปได้แน่แตลงมาที่ไม่แน่ ไม่ใช่แย่ค้างที่มนุษย์แอบอาจจะไปค้างที่นรกก็ได้เปรก็ได้สุรกายก็ได้สติสันก็ได้บางท่านลงมาเป็นมนุษย์ได้เหมือนกันแต่กรรมกรรมชั่วเก่าทํานําผลตนใจตนทำให้กาเกิดสร้างบาปอกุศลตายจากความเป็นคนลงไปอเวจีมารรกตอนนี้ก็มีมาก เรื่องความว่าถ้าบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายจะหนีนรกกันจริงๆก็คอยปฏิบัติตนครบทั้งสามรายการตามที่กล่าวมาแล้วตอนนี้ไปก็ของดเรื่องที่จะพูดถึงพุทธานุสติไว้ก่อนตอนนี้ไปก็อย่าขอนำเอาเรื่องเบาๆที่เป็นอารมณ์พุ่งคือไม่ขาดสินห้า ไม่ขาดสรณาคมคือไม่ทำลายพระพุทธเจา้าไม่ติเตียนพระพุทธเจา้าไม่คัดค้านพระธรรมไม่ทำลายพระสงฆ์และก็ไม่ได้ทำลายศีลแต่ว่ามีอารมณ์ฟุ้งทัตนให้ไปเกิดในอบายภูมิมีกายเกิดเป็นสัตว์เจชันบ้างเป็นสัตว์นรกบ้าง เป็นสัตว์ใหญ่บ้างเป็นสัตว์เล็กบ้างเป็นต้นสำหรับคนที่มีความปฏิบัติดีอย่างยิ่งนี่ขอนำที่ไม่เกี่ยวกับศีลเดี๋ยวจะหาว่าคนละเมิดคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าไม่มีศีลที่อย่างจะต้องลงารก ที่ปรามาตพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อย่างใดอย่างหนึ่งต้องลงนรกมันก็ไม่แน่เหมือนกันเอาเรื่องเบาๆมาที่ไม่เกี่ยวกับการปรามาตพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่เกี่ยวกับการทําลายสินแต่ว่าลงนรกเอามาคุยโ่กันฟังก่อนเพื่อเป็นความรู้ขบรมดาสาวกองสมเด็จพระชินวร ทั้งนี้ก็ต้องนำประสูตรมาคุยกันจะดีไหมลูกหลานตัวเล็กๆยิ้มเป็นบอกว่าดีครับดีเจ้าค่ะความจริงที่พูดนี่มีคนนั่งฟังอยู่ด้วยนะและก็เลยบันทึกเสียงไว้ให้มันพอกับเวลาเของที่จะฟังกันสามสิบนาทีนิทานเรื่องนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่านิทาน แต่ว่าทางพระพุทธศาสนาเขียนในบาลีเรียกว่าพระสูตรพระสูตรก็คือนิทานนิทานก็คือพระสูตรแต่นิทานในพระสูตรเป็นนิทานเรื่องจริงๆไม่ใช่นิทานเรื่องหลอกๆไม่ใช่โกหกมดเท็จเอาเรื่องจริงมาพูดกันเนื้อความมีอยู่ว่ามาองสมเด็จพระทรงทันบรมา,าศัสดาสมาธเจ้า ยังทรงพระชนอยู่เวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมครูแสดงว่าธรรมธีสนาสอนบรรดาเต็นพุทธบริษัทให้พ้นจากความทุกข์คนที่มีความเคารพพระพุทธเจ้าจริงจังมากอย่างยิ่งคนหนึ่งแต่ความจริงมีหลายคนมีมาก แต่ท่านบุญนี้คณะนี้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระพูทมีพระภาเจ้าจริงๆหนึ่งในจำนวนที่มีคนดีทังหลายหลายคนนั่นคือรพระเจ้าประสนาทิโกศลกระสัยของเมืองวอ์ของเมืองราชเอกเขาโทษมันนึกชื่อเมืองไม่ออกเสียแล้วนะ พระเจ้าประสีนาที่โกศลสนองนี้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสุทธจุคนอย่างยิ่งต่อมาองค์กับปัญญาที่มีนามพระนางมณีกาพระนางมณีกานี้ก็มีความเคารพอย่างยิ่งโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระนางมณีกานี่เป็นบุคคลที่มีความประพฤติมีความปฏิบัติดีมากยากที่บุคคลอื่นจะพึงทำได้ คือว่าคําน้อยคําใหญ่ที่เป็นคําไม่ดีไม่เคยพูดการกระทําเล็กกระทาน้อยกระทาใหญ่การกระทาไม่ดีทางกายไม่เคยทําอารมณ์ใจเขาม่นนางเต็มไปด้วยอารมณ์ของกุศลเคยถวายอธิษฐา,านแกองค์สมเด็จพระทศกัอธิสฐานีน่เป็นทานี่มีปัญทานใหญ่ยิ่งซึ่งพระพุทธเจ,จ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์ จะมีคนถวายอุทิศฐานครั้งเดียวในชีวิตและก็คนที่จะถวายอุทิษฐานได้นั้นต้องเป็นผู้หญิงก็ได้แก่พระน,นางมริกาเทวีเวรานางมริกาเทวีนี่เป็นคนดีอย่างประเสริฐมีจริยานิ่มนอนเรียบร้อยมากไม่เคยทําความชั่วมาก่อนก็เหมือนกับผ้าขาวบริสุทธิ์ปด่องทั้งผืน บังเอิญถ้าไปเพื่อนอะไรนิดหนึ่งจุดเด่นมันก็ปรากฏขึ้นเรื่องราวก็มีว่าในคืนหนึ่งเวลานั้นเขายังไม่เขายมีไฟฟ้าเขายังไม่มีไฟฟ้ากันท่านนางก็นอนกับพระเจ้าประสินทิโกศลคืนนอนกลางคืนก็ดับไฟมันก็มืด ต่อมาพน,นางปวดปัสสวะเขาพูดภาษาชาวบ้านใช้ราศาสับก็ใช้กับเขาก็ไม่เป็นอยลืมว่าพระเจ้าประสเสนี่กโกศลอยู่เมืองพาราณสีเมื่อกี้มันมนึกไม่ออกเขาทุกคนปวดจําด้วยพน,นางจะไปถ่ายปัสสวะบังเอิญเท้าวขวาเของพนางสะดุดพระบาทคือเท้าของพระราชสวามีเขา เพียงเท่านี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพนางเสียใจมากคิดว่าตัวเองทําความชั่วมากอกายพน,นางมีความเคารพพระราชสวามีคล้ายพระคล้ายพระราชบิดาร่อราชาสัต์นหน่อยก็เรีวยกว่ามีความเคารพหัวเหมือนพ่อเสียอ,อกเสียใจสแสดงการเศร้าโศกพระเจ้าประเสริฐในที่โกศก็สอบถาม ว่าเสียใจเรื่องอะไรก็ปรากฏพระพนางเล่าใหา้ทราบไปเจ้าประเสนาธิโกศลก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะหนักใจไม่มีอะไรเป็นความผิดถ้าคิดว่าเป็นความผิดฉันก็ภัยหายหแต่ความจริงไม่มีอะไรเป็นความผิดเลยเพราะเจตนาไม่มีแต่ถึงอะไรก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟัง แล้วก็หนูน้อยที่นั่งฟังอยูร่รดทราบว่าพันลางบรณิกาเน่ยดีมากเล่า็ผ้าขาวสะอาดบริสุทธิ์ทั้งผืนแต่บางเอิญมีคนอามึกสีดำหรือสีดแดงไปแต้มเขานิดเดียวผ้าน่าสะอาดทั้งผืนมึกแต้มนิดเดียวมันก็มีจุดเด่นเห็นจุดชั่วเห็นจุดเปื่อยขึ้นมา ไม่เหมือนกับผ้าที่มีความสกระบรสกสโครกถ้าหมึกไปแต้มนิดๆิดหน่อยหน่อยมันจะมองไม่เห็นสีมันต้อมสกประบกอยู่แล้วเหมือนกับคนที่มีกายสกปรบกมีวาจาสกปรบกมีใจสกปรบกถ้าไปกระทบกระทั่งเท้านิดเดียวเท่านั้นจะไม่รู้สึกว่าเป็นความผิดดีไม่ดีซ้อมผัวซ้อมเมียเล่นโกโก้ยังไม่มีความผิดยังมองยังมองไม่เห็นความผิด แต่ความจริงมันผิดความจริงมันชั่วแต่ความชั่วที่เขาทําเป็นปกติมันสูงกว่านั้นยิงมองไม่เห็นว่าผิดแต่ว่านางมริกานี้มีจิตคิดไว้เสมอจิตใจเศร้าหมองหน้าตาในั่นช้ำชืนมาพบพระราชาสวามีแต่ว่าอยู่คนเดียวทุกทีพันนานก็มีการสลดใจหนักใจร้อนใจคิดว่าโตทำความผิด อย่างนี้ตะบรรดาท่านพุทบริษัทต่ตอมาเมื่อวาระเข้ามาถึงท่านานานสงสรงใชนคือป่วยไข้ไม่สบายเมื่อเวลาใกล้จะตายจิตก็ปฏิวัติคิดว่าเรานี่เลวเหลือเกินเอาเท้าไปสะดุดเพบายเขาเาสวามีเข้าเรามันชั่ว จิตใจเศร้าหมองคือจิตใจเขานึกตึกถึงตัวว่าตัวเลวนิดเกี่ยวบรรดาทต่พวกโดยสัตว์ไม่ต้องจำ <c oughs> นานก็ตายจากความเป็นคนอาศัยความดีในด้านบุญกุศลมีความเคารพบ,บิดามันดาพอใจในการให้ทานมีความครบพระราชสวามีมค่าบิดาร่างกายของน,นางก็เป็นนางฟ้าทั้งตัว เรื่องประดับประดาก็เต็มเมเัมเต็มยศมานาฟ้าทั้งหมดแต่ปลายกฏดว่าเพราะอาศัยอารมณ์ชั่วนิดหนึ่งคลองใจนิดหนึ่งพาวันนางนี้ไปนรกก็ไม่ทราบว่าขุมไหนเหมือนกันไม่ทราบว่าบาลีบอกว่าขุมไหนตอนนี้มันนึกไม่ออกนี่นั่งคุยกันนี่ไม่ได้เราสีมาก,กางนึกไม่ออก,กว่านารกขุมไหน ตามบาลีหมดนั้นท่านบอกว่าเอาเท้าข้างขวาที่สะดุดเท้าพระราชสวามีแสดงว่าเวลานอนนะักก็จะนอนข้างขวาแล้วก็ซ้ายก็ไม่ทราบเอาเท้าที่สะดุดเาทา้าพระสามีนะั้นไปแย่ดูในไฟนรกสิ้นเจ็ดวันของมนุษย์แต่ความจริงนรกแต่ขุมเนี่ยวันเวลามากเหลือเกินแต่นั่นแย่แค่เจ็ดวันของมนุษย์ นรกขุมที่มีอายุน้อยที่สุดอย่างสันชีพนรกท่านบอกว่าต้องใช้เวลาเก้าล้านปีของเราเทียเท่าวันหนึ่งของเขาฉะนั้นเอาเท้าเข้าไปแย่ในไฟนรกแค่เจ็ดวันมนุษย์ถ้านในเมืองนรกจะรู้สึกแย่แป๊บเดียวก็จะยกขึ้นมาเท่านั้นเองมันเร็วมากเทียบเวลากัน และเวลาของเรานี่ปายเข้าไปเจ็ดวันเพราะอาศัยที่จิตกลุ่มแะเศร้าหมองไม่ได้ทำชั่วคิดว่าชั่วทำกำไรเรากำลังใจของตัวให้เศร้าหมองคิดว่าเราเลวนี่แล้วเท่านี้จะบรรดาท่านพุทธบริษัทขอบรรดาท่านพุทธบริษัทนั้นหลายจงจําคำสอนสอนองค์สมเสุดพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสตัดว่าหลักสูตรในพระพุทธศาสนามีสามอย่างหนึ่งสัพพะป,ะป,ะปะาปัจจการังองค์ทรงแนะนำว่าทุกคนจนละจากความชั่วทุกประเภทละทั้งกายละทั้งวาจาและละทั้งใจสองกุสรสสูประสัมปทธา จงทำแต่ความดีคือกายก็ทำดีวาจาก็พูดดีทั้งใจก็คิดดีสามพระจิตตะปริโยทปันญังทำจิตให้ฟ่องใสจากอารมณ์ที่เป็นกิเลสอารมณ์เศร้าหมอง <c oughs> ตาตารณงความข้องใจบทดไปจากใจนึกไว้แต่ในได้ของความดี สมเด็จพระจินาศีสอนสามรายการอย่างนี้เป็นหลักสูตรในพระพุทธศาสนาถ้าทำได้อย่างนี้จริงๆคำว่านารกเป็นต้นจะไม่พบกับท่านเลยแต่เรื่องนี้ก็ปไปที่หน้าเช่นใดที่วรรนางมริกามีความประพฤติดีประพฤติชอบเรื่องกายกรรมวิจีกรรมมนโนกรรมคือทำได้ทางกายพูดเียวาจาคิดด้ใจ แต่ในที่สุดพอก่อนยะตายพระน,นานกนจจงก็มาจำจิตเศร้าหมองมันนึกถึงว่าตัวทําชั่วตัวความผิดทําผิดอย่างนี้จิตมันก็เศร้าหมองแค่นี้แต่บรรดาแต่พุทธบริษัทต้องตกอเอาแข่ขีคลายเเท่านิดหนึ่งแค่ตาตุ่มไปแย่นันรกทึ่งเจ็ดวันมนุษย์ทุกท่านที่รับฟังยาคิดว่าเจ็ดวันมันไม่ร้อนนะแล้วมันไม่หนัก ตามธรรมดาของเราเนี่ยเอาท่านของทุกที่จุดแดงๆแ,แย่แป๊บเดียวเราก็สะดุง้งแล้วถ่ายข้าบุรีแย่แป๊บเดียวเราก็สะดุง้งไม่ใช่สะดุ้งแล้วก็หายร้อนหายเจ็บมันยังร้อนมันยังเจ็บต่อไปเมืเ่อเขาดึงเอาทุกข์และบุรีออกไปแล้วทันใดทุกข์กัเทรไมนขเขาบรรา,ามมดีกาเจ็ดวันไม่ใช่เรื่องเล็ก เมื่อพระน,นางมรดกามีความดีขนาดนั้นเวลานั้นองค์สมเด็จพระพักตวันคือพระพุทธเจ้าก็ประทับอยู่ในเมืองพาราณสีในเมืองพระราชสวามีของพรนางพระนางก็อยู่ที่นั่นอันนี้อย่าลืมนะบรรดาท่านพุทธริษัตวว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นพระอรหันอยู่ตั้งเยอะ แต่บางคนก็จะมาดา่าเพราะทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ช่วยพระราหันจึงไม่ช่วยเขาทำบุญขนาดหนักหนามากก่าบุกคลใดๆคนอื่นใดไม่สามารถจะถวายอธทิษฐานได้แต่บบญนางมริกาทำได้ขนาดนี้แล้วทำไมสมเด็จพระจินสีจึงไม่ช่วยอย่าย่องไปด่าพระพุทธเจ้าเขา อย่าย่องไปบรรณาระธรรมคำสอนสอนเขสมเด็จพระสัมมาทัมพิทธเจ้าและจะต้องย่องไปด่าพระอริยสงฆ์เข้าบาปจนหนักแต่ดายธรมานี่คงไม่เป็นไรเพราะเพราะพระประเภทนี้นี่ความดีมีน้อยแต่ความดีมีน้อยคนดา่ามีโทษก็คงมีโทษน้อยจะน้อยหรือไม่น้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คิดว่าคงจะไม่มากเท่าพการหันแล้วก็ถามว่าท่านเป็นพระอะไรก็ต้องตอบญาติโยมที่นั่งฟังโปรดทราบอาตมาขอตอบตรงตรงตรงไปตรง,ตรงมาว่าเป็นพระที่บวชในพระพุทธศาสนามีความคเคารพในองค์สมเด็จตัวสมมาทัตว์เจ้า เคารพในพระธรรมคำําสอนของพระพุทธเจ้าที่มีมาในพระไตรปิฎกพาะธรรมกถาแล้วก็มีความเคารพในศีลตามสมงวรนี่นความดีประเภทนี้พระพุทธเจ้าจะจับไว้แค่ไหนไม่ทร,บราบก็คิดว่ายังไม่มีใครเคยแต่ไม่พระพุทธเจ้าไม่เคยตั้งให้เป็นพระโสดาบัน เนี่ยพระพุทธเจ้าไม่มาตั้งให้เป็นปรโสนาบันก็ยังไม่ก็คงไม่ได้เป็นสิกิธาคามีเรือนาคามีหรือพระรหรัตนี่การเป็นพระอิยเจ้าท่านตั้งแต่นตามามับป่าเนตมาไม่ทราบแต่เคยพบในพระบาลีพระองค์สมเด็จพระจินสีมดัดเอกจบมีคนมาลุกทำมาพิสมัยบ้างเห็นดวงตายเห็นธรรมบ้าง คือเข้าใจในธรรมถึงธรรมเป็นวสุดาบ้างสีทาคามีบ้างอนาคามีบ้างมีบ้างปาหันบ้างแล้วพระพุทธบาลีก็ตกว่าเวลานิเทศจบคนบรรลุเท่าไหร่การบรรลุอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตั้งหรือเปล่าอรตมมาก็ไม่ทราบก็ขอ,อยืนยันได้เพียงว่าแตรมมาเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา นี่คืความดีเล็กๆน้อยๆกระจุงก็จิ๋มไม่มากเกือบมองไม่ค่ยเห็นเท่านั้นนัน่อีกราการหนึ่งที่พระโ่านได้นั่นคือเวลานี้ก็แก่มากแล้วเรื่องความแก่ถ้าเอาถือว่าความแก่เป็นความดีความดีพระเพทนี้ก็จะไม่ยอมถอยจะเพิ่มพูนความแก่ขึ้นทุกวันทุกวันจนกว่าจะตาย ญาติโยมที่หลายที่ตั้งฟังก็ต่างคนต่างยิ้มยิ้มแล้วก็จะไปนึกว่าตมาเป็นพระอริยเจ้าขั้นสูงขั้นเสูงขั้นสูง,ข,สงขั้นต่ำอย่าไปคิดก็ไม่เคยบอกใครบางทีก็มีคนย่องย่องมาตั้งให้เหมือนกันก็ตกใจขอโทษแต่อย่าตั้งอะไรในความเป็นพระอริยเจ้าเรามาคุยจะในฐานะพี่น้องกันเองก็เหมือนกัน เวลานี้ก็เหลเือเวลาเพียงแค่ัสามนาทีเสร็จๆก็ขอ,ขอคุยกับบรรดาญยยาจมที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมมาโลกอัเชกว่าขึ้นชื่อว่าอาบายภูมิคือผลของความชั่วก็งจงอย่าไปคิดอย่งว่าเราจะต้องตกนรกเป็นต้นเพราะหนึ่งการทำลายศีล สองไม่เคารพพระพุทธเจ้าก็ทำพระอาเดียสงและประมามมทในท่านเท่านั้นที่พระุทธเจ้าทรงตัดเป็นพระบาลีพุทธภาษิตว่จิตเตสังคิตเถศุกติปาธิกังขาให้กล่าวว่าบุคคลใดก่อนจะตายก็อย่าตายถ้าจิตใจเศร้าหมองคือเมีอาร์ไม่ผ่องใสคำว่าเศร้าหมองนี่าอรอ์ไม่เกาะบุญสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลไม่กาะ คือไม่นึกยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าก็ทาหรือพระอริยสองฆ์อย่างใดอย่างหนึง่งหรือไม่นึกถึงทายการให้ไม่นึกถึงสิ่งที่เคยรักษาไม่นึกถึงเทศที่เคยฟังถ้าลมใจไม่คิดถึงอย่างนี้จัถ้าไปคิดเรื่องที่เป็นบาปอกุศลอย่างใดอย่างหนึง่งอย่างพระนางันมัน,มนพระนางมริกานีสิ่งที่คิดความจริงมันไม่ใช่บาป คำว่าบาปนี้ก็แปลว่าความชั่วถ้าแกล้งเอาเท้าไปเตะเท้าของพระไร้ภาษาบาีนี่เธอชั่วแน่แต่ว่านามริกาไม่ได้ตั้งใจทําอย่างนั้นไม่ตั้งใจและก็ไม่ได้ทำด้วยมันไปสะดุดเองเข้านิดหนึ่งในบรรดาไทยพุทธบริษัทเพียงเท่านี้ท่านนายก็ต้องตกมารกเสียเจ็ดวันตกนรกแค่ตาตุม่มและแค่ไหนก็ตามมันก็เป็นทุกข์ รวมความเมตบอมันดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายละมัดกระวังในจิตใจให้มากที่สมเด็จพระผู้มีพระพภาเจ้าทรงสอนให้ใช้อนุสติคือตามนึกถึงความดีือนึกยอมรับนับถีพระพุทธเจ้าหนึ่งยอมรับนับถีพระธรรมหนึ่งยอมรับนับถีพระอริยสงฆ์หนึ่งที่เรียกว่าพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติ พยายามนึกถึงที่เราสินที่เราต้องปฏิบัติพยายามนั้น,นระมัดระวังให้ครบถ้วนนึกถึงทางการบริจาคนึกถึงความดีของเทวดานึกถึงความตายที่จะเข้ามาถึงนึกถึงอารมณ์ของพระนิพพานอย่างนี้เป็นต้นอย่างใดอย่างหนึง่งในบรรดาแต่พุทธบริษัทไม่ยังครบทงทั้งหมดองค์สมเด็จพระบรมสุคต์บอกว่า ขึ้นชื่อว่าความชั่วที่ทำมาแล้วในการก่อนจงอย่าตามนึกถึงมันนึกถึกกรรมดีที่ทำไปแล้วเท่านั้นผลของความดีจะส่งผลให้ไปสุขเข้าไปเกิดบนสวรรค์ได้เวลานี้มองนาฬิกาหรือเวลาไม่ถึงเซี่ยวขอานาทีสำหรับในตอนนี้สามนี้ก็ขอยุติวัาตเพียงเท่านี้เวลามันหมด ขอสาวกองสมเด็จพระรมสุคตคือสัมมาทัพุเจ้าทุกท่านจงมีเด็กความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลในจงจเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ราการมีอายุวันนะสุขภาระและปฏิพานหากทุกท่านเพึ่งประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้เฉงีั้นสงความปัฒนาจนทุกริการสวัสดี